28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ 28 ตุลาคม 68 ต้องบอกว่าร้อนระอุ เพราะคำกล่าวที่ว่า สวัสดิการที่ดีที่สุดคือการฝึก มันไม่เคยเป็นแค่คำพูด วันนี้ผอ.เฉลิมเกียรติสิริสมบูรณ์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 112 หรือผบร112 ท่านนำทีมเองเลยครับ ยกคณะผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการ ลงสนามซ้อมร่วมกับกำลังพล บริเวณรอบพื้นที่ค่ายพนัสบดีศรีอุทัยนี่แหละ กิจกรรมหลักคือการฝึกการเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีครับ คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่การเดินเล่น แต่เป็นการกระชับสายการบังคับบัญชาให้แข็งปึก และพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพล ให้พร้อมรบทุกสถานการณ์ ตอบสนองภารกิจทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ เริ่มด้วยพิธีเปิดสุดเข้มขลัง โดยมีผอ.เฉลิมเกียรติสิริสมบูรณ์ผบร112 ท่านเป็นประธานเปิดด้วยตัวเอง ต่อด้วยการเคลื่อนย้ายด้วยเท้าทางยุทธวิธีที่ต้องใช้ความอดทนและวินัยสุดๆ และที่มันที่สุดคือการฝึกปฏิบัติในท่ายิงปืนฉับพลัน ที่ต้องเร็ว ต้องแม่น ต้องเด็ดขาด บอกเลยว่านักรบร112 พร้อมทุกเมื่อครับ นี่แหละครับคือการซ้อมที่จริงจังเพื่อความมั่นคงของเราทุกคน คุณผู้ชมคิดยังไงกับการฝึกครั้งนี้ แล้วถ้าต้องเลือกทหารจากร112 ไปปฏิบัติภารกิจด่วน คุณจะเลือกอะไรให้เขาไปทำคอมเมนต์มาเลยครับ ชอบข่าวแบบนี้กดไลค์ด่วน อยากไม่พลาดทุกข่าวร้อน กดติดตามช่อง 28HB News ไว้เลยครับ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ